Tachibana mei แต่ไหนแต่ไรเยนนั่นก็เป็นพวกไม่ค่อยพูดอะไรอยู่แล้ว ไม่รู้หรอกว่าคิดอะไรอยู่นะ บอกเลยว่าไม่ใช่สเปคฉัน
เธอน่าไม่มีแฟนมากี่ปีแล้วล่ะ
ฉันรักเธอนะ
Tachibana ซังนะเป็นคนตลกตลกแบบที่ผมชอบเลยนะ มาเป็นเพื่อนกันไหม
คำว่าเพื่อนน่ะไม่จำเป็นกับฉันเลยแม้แต่นิดเดียว
ถ้าหากมีเรื่องฉุกเฉิน โทรหาฉันก็ได้นะ
นักเรียนชายสุดฮอตอันดับหนึ่งของโรงเรียน แต่ก็เป็นคนที่ฉันไม่อยากเกี่ยวข้องด้วยที่สุดในโรงเรียนเหมือนกัน
ได้เป็นประโยชน์กับเธอแค่นิดหน่อยก็ดีใจแล้ว
คนที่หัวเราะได้แบบนั้น ก็มีฮะ
ถ้าเป็นคนที่ยามาโตะชอบจริงๆ เขาจะไม่จูบหรอกนะ
คุโรซาวะรับรู้ถึงการมีตัวตนของฉัน และยอมพูดกับฉันตรงๆไม่หลบสายตา ฉันน่ะดีใจมากๆเลยล่ะ ทำไม ฉันถึงได้ใจเต้นขนาดนี้ล่ะ
พูดว่ารักกับฉันสิ